โอ้ยไปตาลิตนก้นกรุงเทพเด้มาหาเห็ดกับบ่พอพ่อดอก โอ้ยเนาะ ก็คือบ่ก็คือบ่อันให้พ่อพ่อดอกแน่ลิตนก้นกรุงเทพเนี่ยเป็นหยัง เออ คว่ำคว่ำป่าโอ้ไม่ยังยังคว่ำป่ายังไม่ได้คว่ำ คว่ำน้ำคว่ำขอนมาแล้วแต่ยังไม่ได้คว่ำป่า
ไหน
นับด้วยนะมากี่คน
โหดอกอย่างนี้มองเห็นเลย
ออกมาแล้ว คนได้สองดอก ดอกดอกกำลังเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเลย ดอกละอ่อนละอ่อนเลย
ต้นน้ำแดงนะคะไม่พูดเลย จะมุดกันสองคนนะ อ๋อป่านั้นเหรอ ไป ไปสิไป
เราจะคว่ำป่าแล้วใช่ไหม
พรานอยู่สองคนผัวเมีย
เออ เราจะคว่ำป่าแล้ว
เนี่ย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 ลูกอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ของกินมันไม่ใช่ผลไม้มัน
กกว่าแต่ว่ากกว่าไม่สั่ง
กกหวานไงเออนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะกกหวานนี่ล่ะเสียงมันตีตีหูพุบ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 อยู่ โซ่ยาวบ่ล่ะพ่ออูด
ไม่ต้องถอยนะไม่ต้องยืนเดิน
แมนบ่ล่ะ ทั้งหมดวิ่ง
อ่าดูถอดรองเท้าก่อนนะ
ป่าลาบเลยนะ
อะไรนะต้องถอดรองเท้าใช่ไหม ใช่รองเท้ามันใหญ่
ถอดไม่ใช่รองเท้าเรือ เออ เอาได้ยินพุบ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 อยู่เนาะ
อืมหูดีเนาะ
เอา
มันอยู่แถวนี้ติ
นั่งขามนี่แม่นั่งนั่งนี่แม่ป้ามองนี่ออกมานี่แม่
มันเป็นแล้วมันก็ต้องเห็นแหละเนาะ เออมันเป็นนอนติ
ระวังนะจ๊ะเอ๋ อืม
เฮ้ยล่ะสมเห็นมีสั่ง
นี่นั่งได้ยินเนาะตีหูพบพบ ไป
ไหน
ไหนพี่สุ
ไม้ตายเหรอนั่น
ไม้ตาย <laughs>
เอาไหมฟัง
เจอไม้ตาย <laughs> เอาแล้ว พี่สุเจอไม้ตายแล้ว อืม
อืม
ลูกว่านี่แหละนี่แหละลูกว่า อืม
มันไม่ออก
อันนี้มันฟังฟังว่างทะลุตัวนี้แม่นบ่ ฟังทั้งน้ำตัวนี้
เคยมีอยู่สิ
ชี้แล้วว่าล่ะ ผัวบอกว่าตั้งว่าเล่นออกมาเอาโลด ใส่กางเกงได้บ่ล่ะ
ไปเจ๊จะไม่หอดบ้านก็จะเป็นตรวจแล้ว
ใส่เบิ่งแน่ <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่อย่าเฝ้าเมื่อยเด้อ อย่าเฝ้าไปเด้อไปไปหอดบ้านน้ำลูกน้ำหลานก่อน <laughs> เออ
เจ๊จะไปถึงบ้านเป็นแม่ใหญ่พ่อใหญ่ละเฮ็ดนี่
เออ เอิญเล่ากลับบ้านน้ำก่อน เก็บเหล้ามาแล้วเนาะเก่าเหล้าไปน้ำก่อนอย่าเฝ้าให้เราไป เออสาเก็บมาแล้ว
บ้านนั่นนะ
จะไปหาป่าใหม่ป่าใหม่
แล้วว่าจะเฝ้าชอกเด้อ
เออแมนหอดบ้านก่อนหอดบ้านก่อน บักสมออยู่นู่น อยู่บนโคกนุ่นอยู่ตรงลานแสดงนุ่นทำไมจะไปปีนต้นเหรอ
มัน
กล้าไม่ค่ายนี่แหละ
มันนิ่มอ่ะแม่ไข่
เพราะตะกร้าไม่ค่าย
มันนิ่มแล้ว
มันยังกินได้อยู่
จะได้ไปต้มก่อน
เห็ดดอกเดียวเต็มตะกร้าเลย
ตะกร้า
ดอกนี้ผู้ใดเห็น
นี่ นี่ก็เห็นดอกบักไงดอก
มันก็ มันก็ตามสภาพคนเจอ
พี่แขกเป็นคนเจ็บ คนเจ็บด้วยนะคะ คนเจ็บด้วยใครเจ็บ
งั้นแล้วไม่เจอนี่คนนี่นี่สาวสาวโมเก็บ
เออสาว
เออนี่ นี่ เหมือนคนเก็บเลยเออรุ่นละอ่อนละอ่อนเลยนี่
รุ่นละอ่อนละอ่อนนี่ละอ่อน
ได้แบบนี้
เออ สุดยอดนะ
แล้วถ้าได้อย่างนี้นะ
ว่าแต่ที่ไม่มูอีกเนาะ
เดี๋ยวไปป่าไม้กับพ่อดอกมูนั่นแสดงว่าเขาแยกกันอยู่
จ้ะ
คนละป่า เราจะเราจะคว่ำป่าแล้วนะคะ
ป่านี้คว่ำน้ำ
ขอน
โอ้ย
เมื่อกี้ควบขอนมาแล้วควบน้ำมาแล้ว
เออ
อืมคว่ำก่อนคว่ำป่า
โอ้พาพาพาคนกรุงเทพมาแบบโอ้บุกเบิกมากเลยนะคะ
คว่ำก่อนคว่ำป่า
คว่ำป่าคว่ำขอนคว่ำน้ำโอ้
กรุงเทพไม่ธรรมดานะกรุงเทพในเมืองล้วนๆในเมืองแด่งรถติดล้วน
เออเนอะ
รถติดชนิด
สุดยอด
นี่ตีว่าไปหับกันยากกว่าหมู
ขยับไม่ได้เลยใช่ไหม เออไปรับโอ้เนอะ
ๆติดอยู่สามชั่วโมง
คนในเมืองไม่ค่าย ไม่
คนคนกับผู้หน่อยนึงเนาะห่างคือไปหับหยากก็มูแท้
คนในเมืองอะไม่ค่าย
เออ
มันไม่ได้มันนอกเลยไม่ค่ายนะไม่ค่ายรู้จักเมืองสาทรไหมล่ะ
อ่า
ประเทศสาทรประเทศ
อ่า
ถนนจันทร์เนี่ย
เออ
โอ้โหกลางใจกลางเลย
ในเมืองคักๆเลย
ประมาณ
มันยังไม่ถึงห้าสิบนี่ถ้าคนนี้เจอแล้วมันไปห้าสิบแล้ว
โอ้ยของฉันอาจจะเต่งตึงก็ได้เพราะมันยังไม่ผ่านอะไรเลยแบบว่า
อ้าวเหรอ โอโอเคโอเค
ออกมาแบบโอ้ยไม่บอบช้ำอ่ะ
ของเราก็เหมือนกัน ของเราก็เหมือนกันโอเคโอเค
ต้องไม่แบบ
โอ้รถตะปัดล้อเลย
ว้ายผู้ใหญ่วุฒิ
หัวฟัดหัวโค่นเลยโอ้ยหนู
กันเลย
เออนี่แหละซอยนี้แหละเราไปกับพ่อสิม
นี่เหรอ
ซอยนี่นะ
ใช่ซอยน้อยๆนี่
มีป้ายอะไร
ไปอ่ะ
ลงไปลงไปในป่าลงไปในป่านี่แหละ
เออเออเนี่ยดูดิมีเป้า
เอออย่างนี้ไม่มีหรอกนู่นไปตรงนู้นหนูมันถึงจะมี
นี่
เสน่ห์แรงอันเนี้ยวิ่งตามเลยเฮ้ย
นวล แรงอยู่แล้ว
เฮ้ยอะ
เลิกสามสิบปีที่ออกแดดแล้วนะ
จะได้รู้รส
อุ้ยอ้อยอ้อย
จะได้รู้รสชาติไงว่า
ขโมยอ้อย
จะได้รู้รสชาติ
อ้อยเขาสวยๆนะ
มาแล้วขโมยอ้อยก่อน
รอบสามสิบปีแล้วที่ออกมาแบบเนี้ย
เออ
เออนี่แหละ
เออ
ครั้งแรกแล้วจะมีครั้งต่อไปครั้งแรกก็มีครั้งต่อไป
นะ
ครั้งนี้คงจะลืมไม่ลงแน่ๆเลยพี่มูเออ
นี่นะ
โอ้เขาหลอก
นี่สานี่เขาเขาหวานเห
เขาหลอกแล้วเหรอเลยนี่โอ้โห
โอ้แต่ว่าน้ำสวย
นี่อะไรเนี่ย
งาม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 
สาเขาลอกเพศแก้มนี่นี่
แมนนี่อยู่บ้านหมู่หนูเขาก็เฮ็ดแบบนี้แหละเขาก็หลอกจังซี่แหละ
ถ้าว่าย่านย่านเดี๋ยวเป็นคนย่านน้ำ
ใช่มันมันแบบนี้มันน่ากลัวนะ
มันลึก ใช่ สระน้ำใหญ่
เราไม่เห็นไม่เหยียบไม่รู้มัน
พูดอ่ะเอ้ยรถวัยรุ่นนะคะนี่รถวัยรุ่น
ไปรุ่นเลยไปรุ่นเลย
นะ
โอ้ย
มีแต่มวนกับมวนเพิ่นว่าอู้มันตีโค้งตัวนี้แม่ไข่ มันนี่มันก็จะ นี่
เลย
อาสามชาหน่อยสามชาหน่อยเยอะเยอะเยอะ
ตัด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 
นั่น โอ้เดี๋ยววัยรุ่นนี่ลีเด้
รุ่นไปรุ่น
หูจักสามชาเนาะ
โอ้
จับดีๆนะครับ
เมื่อคืนนี่ไงรถตู้ไปตัดอะรถตู้สามชาหมามันเยอะ
เอาเหรอ
โอ้เฒ่าเฮ็ดบ่ได้แล้วก็หอยกินเบิด
หมาขอสามชา
มาขอสามชา
เลย
มันเยอะนะเต็มถนนหมดเลยรถตู้ก็เลยสามชาหมาเลย เยียบไปหมดเลย
เฮ้ยไม่เข็นนะเว้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเออไม่ยู่นะเว้ยพี่แขกบอกไม่ยู่นะ มันไม่ติดหรอก มันไม่ใช่ดินเหนียว
ลงไม่ได้แล้ว
เอาละลงได้บ่บาดเดียวนี่เอา
ไม่มีมองเหยียบ แล้วเขาเปิดดากก่อน
พี่โม เดี๋ยวรอเปิดตูดก่อน <laughs> เปล่าแห้งอยากไปหาก่อนหมูเฮ้ยเพิ่นได้สองดอกกับเพิ่นหาว
ผู้ละคนบ่ได้พ่อดอกไง
เปลี่ยนอาชีพค่ะหาเห็ดบ่ได้มาหาหน่อใหม่ต่อ นี่ยอดปักงามเลย นะตอนนี้เอาทุกอย่าง บ่ได้เห็ดก็หาหน่อใหม่ น้ำขึ้นคักค่ะบึ้ง น้ำท่วมป่าหาเห็ดเอ้ยขาวอากลากเลย ป่าเห็ดน้ำท่วม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน่อใหม่โน่นนี่ก่อน
คนจะลงไป
<laughs> ผอมลงไปอีกใช่ไหม <laughs> โอ้พาแม่แม่มาเที่ยวป่าจริงๆ ความป่าความขอน <laughs> ความยังก็ความน้ำ <laughs> ความความทุกอย่างเลย เออ มีแม่แม่แบ่งกันไปสามทีมสี่ทีมนะเออพี่พี่ยังเกาะพี่ละไมบ่ ใช่ไหม โอ้ยพี่กำไร
ที่กำไรกับหนู
พี่กำไรกับหนูปลาไปเอาหญ้า ส่วนพี่สุ พี่โมพี่แขก มาเข้าป่า อันนี้คือนางพานนะคะไม่ใช่นายพาน <laughs> นางพานมาเข้าป่า ส่วนแม่ลีแม่ แม่ลี แม่แขกนะคะ แล้วก็แม่สุขใจ เข้าในเมืองนะคะเนี่ยโอ้เราแยกกันนะคะอีกอีกส่วนหนึ่งก็เฝ้าน้องดาวอยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้เพิ่นโชคโชนแห้งกันนี่เอ้ยเพิ่นชอบท่องเที่ยวป่าเพิ่นวะ ฮึเป็นยังล่ะ <laughs> ได้เห็ดเต็มตะกร้าเลยหิ้วกลับบ้านไม่ไหวเลย <laughs> มันข้ามไม่ได้หรอกมาดันน่ะ เข้าป่าแล้วนะคะต้องเอาทุกอย่างเจออะไรขวางหน้าเก็บเรียบนะบ่ได้เฮ็ดก็ได้ยอดใหม่ งั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาต จบคลิปนะคะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่จ้า
นั่นต้นบักกระดัน
ใส่
นู่น แต่ว่าเราต้องเออเราต้องขมเอาเราต้องยางทางขุนแต่น้ำมันเต็มแล้ว
ดำๆนี่นะ น้ำมันเต็มป่าสิไปได้ติ
ได้เลยวะ